สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ที่สนามกีฬานะครับ มากับกีฬากระโดดสูงหญิง
แล้ว
เราก็เป็น นางเอกเกาหลีครับแม่ ทีมชาติเกาหลีมาเป็นผู้หญิงครับผม คนแรกกระโดดครับชื่อ ยุงซันมิน คิมซันมิน คิมมินซันอะไรนั่นแหละ <laughs> คิมมินซันครับ คิมมินซัน
It's going to come down to
ครับ คิมมินซันครับ
best for these games. Round number one's all about getting on
แล้วเราก็จะมา
making a statement in this
เลือกความสูงก่อนนะครับ
Do you go with the easy
เอาที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรก่อน
A little bit higher and try and put pressure on some of the bigger
กระโดดครั้งแรกครับ หนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตร ไป พร้อม นี่ มาครับ มาได้จังหวะกระโดดแล้วก็แม่ ยกขาผ่านครับ กระโดดทั้งหมด หก รอบโดยประมาณ ดูภาพช้าอีกทีครับ กระโดดเนียนๆครับ หนึ่งร้อยหกสิบ เซนโอ้โหผ่านฉลุย
Let's have another look at the scoreboard then, and it is ever so tight at the top.
ทุกคนผ่านหมดเลยครับ หนึ่งร้อยหกสิบ เซน
Next, the athlete from South
มาต่ออีกรอบครับ ขึ้นทีละสิบ ตอนนี้รอบที่สอง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซน ไป
This athlete do it.
มาครับ ขึ้นมากระโดดยกขาผ่าน รอบสองผ่านยังเหลือเหลือ ดูอีกทีครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซน ผ่านเหลือเหลือ ไปต่อทุกคนผ่านหมดครับ รอบที่สาม หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร โอ้โห กระโดดข้ามคนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ นี่ ไม่ธรรมดา มาดูต่อ มาครับ ได้จังหวะกระโดดยกขาผ่าน โอ้โห ได้ คะแนนที่ดีที่สุดเลยนะครับ Best Personal ไม่ กระโดดก็เหลือๆเหมือนเดิม ไปต่อ หนึ่งร้อยแปดสิบ ยังได้ก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เลยครับ
Well, this athlete's got to choose what height they're going to try and attempt next.
หนึ่งร้อยเก้าสิบ ผ่านไม่ผ่านครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ผ่านไม่ผ่าน โอ้โห ผ่าน ยังรอบอยู่รอบที่สี่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตรครับ กระโดดสูงผ่านอยู่ ดูอีกทีครับ ความ โอ้โห ยังผ่านอยู่เยอะได้อยู่ ตอนนี้เริ่มมี ผู้กระโดดไม่ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แล้วครับแหม อันดับหกเยอรมันอันดับเจ็ดจีนอันดับแปดเป็นตุรกีนะครับ แล้วก็มาต่อครับ รอบนี้เราก็ต้องสูงกว่าเดิมครับ สองเมตร ไอ้ สองเมตรโดดสองเมตรครับ ผ่านไหม ผ่านไม่ผ่านผ่านไม่ผ่านโอ้ยผ่าน
This is going to be tough.
Zero, zero.
กติกาถ้าโดนเฉียวไม่เป็นไรครับ ห้ามให้ไอตัวกั้นนี้มันแบบหล่นลงมา โอ้โหเฉียวก้นไปนิดหนึ่ง โอ้โห คะแนน อยู่อันดับหนึ่งครับ ไปต่อรอบนี้เราขอเป็น สองเมตรแปดแล้วกัน สองเมตร แปด ครับ ผ่านไม่ผ่านครับ สองเมตรแปดนี่สูงมากๆครับ เออ ไม่ผ่านครับรอบสุดท้าย ถือว่าไม่เป็นไรครับ โอเค ดูอีกทีครับ อันนี้ก็ไม่ติดอะไรเลยติดหลังเลยทีเดียวไม่ผ่านเลย อ้าว มาต่อมีรอบแก้ไขครับ รอบแก้ไขรอดไหมโอ้โหยากแล้ว รอบแก้ก็ไม่ผ่านครับเขาให้แก้สามรอบมา แก้รอบที่สาม ฟุบไอ้โอ้โหเกือบผ่านแล้วอะ นิดเดียวเองอะดูอีกที ยกหลังหนีได้แล้วอะมันติดก้นนะเด้ แม่ แต่ก็ยังดีครับได้ที่หนึ่งแม่ จบที่ความสูงสองเมตรครับ อันดับหนึ่งเป็นเราครับเกาหลีอันดับที่สองเป็นอังกฤษอันดับที่สามเป็นเม็กซิโกครับแล้วก็ขอบคุณที่รับชมครับ